จากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้การรับฟังวิทยุไม่ได้รับความนิยม ส่งผลให้ภารกิจของสถานีวิทยุกระจายเสียง 914 ไม่สามารถบรรลุได้ ดังนั้นเพื่อให้การปฏิบัติงานสามารถตอบสนองนโยบายของกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยจึงได้มีการปรับรูปแบบการออกอากาศไปยังสื่อออนไลน์ โดยได้เริ่มพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบัน สถานีวิทยุกระจายเสียง 914 ได้มีการใช้สื่อออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ดังนี้
พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ก็ไปเล่นสือวันสือว่าไตก็เตามัว
1. การไลฟ์สดรายการผ่านเพจของหน่วย วส 914 นทพ. เชียงราย เพื่อสื่อสารกับกลุ่มแฟนรายการ โดยมีทั้งการเผยแพร่ข่าวสารรัฐบาล กองทัพไทย และข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ของพี่น้องชาติพันธุ์ ซึ่งได้รับผลการตอบรับที่ดีโดยมีสถิติในช่วง 28 วันที่ผ่านมาโดยมีรายการที่ได้รับความนิยม 3 รายการ 2. การผลิตสื่อเพื่อเผยแพร่ในช่อง YouTube 914 Radio โดยจะทำสื่อที่มีเนื้อหาเป็นกระแสและประชาชนให้ความสนใจในหลากหลายภาษา
ฝังหัวฝังใจอยู่ว่า ถ้าไม่มีในหลวงก็ไม่มีวันนี้ ไม่มีในหลวงก็อาจจะไม่ได้อยู่แบบนี้ ในหลวงบอกว่าที่ขุนมาให้
3. การผลิตสื่อเพื่อเผยแพร่ในช่อง TikTok 914 Radio เชียงราย
จากที่อิสราเอลด้วยนะคะ
จะเป็นเนื้อหาที่ได้รับความนิยม
รวมไปถึงชุดปฏิบัติการพิเศษทีมแพทย์ฉุกเฉินและเวชศาสตร์การบินค่ะ
โดยสอดแทรกให้ประชาชนเกิดความรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และทหาร เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ผู้ใหญ่และเยาวชน สำหรับการผลิตสื่อ ทางหน่วยได้มีทีมงานจัดทำ และที่สำคัญได้มีการพัฒนากำลังพลทุกส่วนให้สามารถผลิตสื่อได้ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวที่ผ่านมาทั้งหมด ยังมีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้และพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญประชาชนมีโอกาสได้รับข่าวสารผ่านช่องทางต่างๆ จึงจำเป็นที่ต้องก้าวให้ทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น